บุญเรื่องในการไลฟ์สดอีกเมื่อวานผมก็ไลฟ์สดอยู่ในเมื่อวาน
ดีครับ บอยวิถีสารคามครับมื้อนี้ มานำพรรคพวกครับ หลงทางปาดไปว่าปีผู้เดียวครับมื้อนี้
ได้ระยะทางไกลกว่าหมู่ครับ
นี่ครับทีมงานครับทีมงานเฮาครับทีมงานเฮาครับ
สวัสดีครับผม
แก๊งไทเกอร์ครับ
ตู่ไรเดอร์ครับเอา
<laughs> นี่ครับพี่ครับ ไอ้เหี้ย
วิถีสารคามครับ
ครับทีมงานเฮาทีมงานเฮาขอให้กินก็กินตัว
สิกินก้อยนัวบ่มื้อนี้ ว่ายานโลก
โอ้ยโอ้โอ้แมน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 โอ้นี่ครับนี่ครับ ทีมงานเฮาครับ ครับของข้าพเจ้าเองครับคันนี้ ครับผมทีมงานเฮา ขายาวครับตะกแตน บ้า ครับตอนนี้เฮาก็มาฮอด วัดอัน วัดหยังฮะ วัดกาแฟสร้าง <laughs>
กาแฟสีฟ้า กาแฟสีฟ้า
วัดกาแฟสร้างว่าท่านครับ แต่วัดยังออกเข้ามาก็ว่าจากซื้อบัตรครับ ทีมงานเฮาครับ
บ้านเราก็เป็นมิตรว่าบ้านอาจารย์เลย
ทีมงาน
ได้ท็อปรู้จักเราบ่ มารู้จักเป็นการส่วนตัวเลย
ฮัลโหล
ไปเบิ่งได้เบิ่งครับ
ครับ วันนี้เฮามาถึง บ้านทีมงานนะครับมาแวะเล่นนะครับมาแวะกินน้ำกินทาครับ นี่ครับบ้านทรงไทยโอ้งามคักอีหลีบ้านเพิ่น งาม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  งามงามคัก นะครับบ้านตระกูล คนสีพิมพ์ เป็นได โอ้ตะกะแตนครับ ตะกะแตนอยู่นี่ครับ งามงามครับงานงามครับบ้านใหม่คักอีหลี สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย นี่ เอา ก็ย่างสำรวจกันครับ
อะไรตัว
เรื่องใหม่งามคักอีหลี ใหม่งามครับใหม่งาม ครับผม สวยงามครับสวยงาม
แต่คิดว่าวันนี้โทรสองสองสามสายกับว่าได้เยอะ
งามครับ หมาครับย่านหมาครับตัวนี้ คุณครับหลังหนึ่งตรงข้ามกัน งามครับว่า ตรงข้ามกันครับ <laughs> ทีสาข้ามครับหมู่นี้มาไกล
เนาะท้ายบ้านหลังน้ำเป็นไร่สด
เออพญาครับพญา
นี่ลิขสิทธิ์เด้อ
ไอ้ยะ <laughs> เดี๋ยวครับซ้อมมีแห้งกัน ครับเสาครับ
ว่าเล่นเกมคือลูกชายอยู่เนี่ย
เสาครับเบ้าพญาครับ พี่หนุ่มของเรากำลังขึ้นไปสำรวจนะครับ <laughs> สำรวจด้านบนครับไม่กล้าขึ้นไปครับ โอ้สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด ครับเดี๋ยวมาพอกันไหมครับไปกินน้ำเย็นๆก่อนครับ ครับไอ้น้ำยากระปุ่นครับมาเนี่ย
วิถีสารคามอีกแล้วครับมาเดี๋ยวมาเลยครับ
วิถีสารคามครับน้ำยากระปุ่นครับ
<laughs>
ไปซิมนะครับนี่
ใกล้ไหมใครครับสดแห้งๆครับ
ไอ้โอ้อยู่ไกลพวดว่าบังเกอร์
แต่แม่วิถีสาร แซ่บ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 
โอ้ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆเลยมัน
คนเฮาถ้าบ่เว้าดูนี่ก็สิดีอยู่เดะเนาะนั่งอยู่ซื่อซื่อ
นี่ครับ น้ำยาไก่ แม่ไข่บุญได้ครับนี่ เด้อครับเด้อ
ฟังเสียงสดได้ครับประเดี๋ยว
ชิมมึงกัน
กรอบ
มาเด้อพี่น้องปื๊ด ห่วยอยู่นี่ก็มีตัวนี้เดี๋ยวลองมือหนึ่ง
เอาตักไข่น้ำนะครับตักไข่ ตองไข่น้ำนะ พวงไข่พวงไข่
นี่เด้อผักล่างใส่กระจาดเป็น
ได้กันพี่น้อง ตำหุง
ไข่ปูดองนะครับ
หมูความนี่กับปูความ
เออผักบุ้งอยู่ในกระตาในกระตาน่ะนี่
หุงเพิ่มล้อมือนะครับเด้อ
ผักบุ้งที่เขาตำบักหุ่ง
เป็นได้จันครับ
แซ่บครับผม
ได้การบ่ครับ
เขาทาเลยครับ
ได้การได้การได้การครับ
รายการครับ แซ่บครับแซ่บ ตำมุงไหม
ยกพวกยกพวกยกพวกให้นะครับยกพวกให้นะครับ
เปิดร้านค้าอะไรเนี่ยธรรมดาเนี่ย
หุงเฮิมพี่น้องหุงเฮิม ได้การได้การ เพื่อ ไก่แม่ไก่พี่น้อง เป็นไง
ยอดเลย
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้ยใส่ไก่นะของแซ่บ
กินข้าวกันกินข้าวกัน สุดยอดสุดยอดครับ นี่แหละครับเฮ้า มาเรียนน้ำกันเหมือนผ้าเพิ่นมายำไส้นะครับ
มาขอสาว
มาขอสาวครับมาขอสาว เพิ่นหักกันมากนั่นแหละครับเพิ่นวนหมู่อยากให้มาแต่หลายเดือนแล้ว
ครับ ขอบคุณหลายไซส์หลายๆครับมื้อนี้ที่ พามาขอสาวมื้อนี้ครับขอบคุณหลายไซส์หลายๆ
ทีมงาน
ไอ้บอยทีมงานวิถีสารคามนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
นะครับ มีสาขาไรเดอร์ครับมื้อนี้
อยู่กันมา15-16 ปีครับมื้อนี้มาขอสาวกันเลยพาไอ้ไซมากินข้าวปุ้นแซ่บๆครับพี่น้อง
โอ้พญาพญา
จังไหนท่านทอดจังไหนตำปูจังไหนครับตำปูฝีมือยายสมครับ
สุดยอดครับ
บ้านโคกรามครับบ้านโคกราม
เต็มปากเต็มคำเลยครับตอนนี้
สุดยอดครับนี่ หุงเฮิมนี่ได้กันเลย
อืม หมูกับสดๆตลอดเยอะดูหันเลย
ครับ สุดยอด
อ๋อ
สมมากไก่
มา สมมากใจ
เนาะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปไปกินอยุสา
บ้านนี้เฮาก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับนะโอเค